สิ่งที่อาร์มจะได้ก็คือบริเวณหน้าดูยกขึ้น มีความชัดเจนของบริเวณ cheekbone ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดยกหน้า แล้วก็บริเวณใต้ตาก็ตื้นขึ้น
หลังจากทำก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทันที สำหรับฟิลเลอร์นะครับก็อยากจะทำมานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจทำเพราะว่าเคยเห็นคนที่ไปทำมานะครับออกมาดูไม่เป็นธรรมชาติเป็นคลื่นเป็นก้อนแต่หลังจากที่ได้ติดตามเคสผลงานของหมอก๊อตนะครับเลยมั่นใจในฝีมือแล้ววันนี้ครับเลยตัดสินใจที่จะมาปรึกษากับพี่ก๊อตครับ
ปัญหาของอาร์มเนาะตอนนี้หลักๆเลยที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้แก้ไขคือใต้ตาที่ค่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆละอันนี้ก็ง่ายมากเลยด้วยฟิลเลอร์ปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคือเรื่องความเป็นคลื่นเป็นก้อนซึ่งอันนี้สาเหตุหลักๆเลยคือเกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ผิด plane ก็คือไปฉีดตื้นๆตอนแรกมันจะดูเรียบสวยดีเลยแต่พอผ่านไปสักแบบ สามสี่ เดือนเอาละมันจะเป็นก้อนเป็นคลื่นเห็นเวลายิ้มเห็นเป็นสี blue blue หรืออะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาตินั่นคือผิดเทคนิคนะครับไม่ควรเกิดขึ้นถ้าฉีดถูกเทคนิคเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าทำอะไรมาแล้วจะดูเป็นธรรมชาติเลยสำหรับการฉีดแก้ไขร่องลึกใต้ตาเนี่ยหลักๆจะประกอบไปด้วยสองจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจุดยกหน้าเนาะซึ่งจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ จะล้อไปกับบริเวณของ cheekbone จุดที่สองก็คือเราก็จะมาเติมแถวๆตรงบริเวณนี้ซึ่งเป็นร่องอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับของอาร์มก็จะใช้ประมาณสองซีซีในการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มบริเวณที่เป็นจุดที่เป็น lifting point ก่อนนะครับซึ่งก็คือบริเวณ cheekbone นอกจากจะช่วยยกบริเวณร่องใต้ตาแล้วยังช่วยให้ cheekbone ตรงนี้ดูคมชัดมากขึ้นซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้หล่อขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ฉีดรักษาใต้ตาเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่อาร์มจะได้ก็คือบริเวณหน้าดูยกขึ้นมีความชัดเจนของบริเวณ cheekbone ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดยกหน้าแล้วก็บริเวณใต้ตาก็ตื้นขึ้น
หลังจากทำก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทันที
ระหว่างทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเฉพาะฉีดยาชานิดหน่อย
แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นอีกนะครับหลายๆคนจะคิดว่าแบบการฉีดใต้ตาหรือการฉีดฟิลเลอร์บริเวณอื่นคือต้องแบบฉีดเสร็จปุ๊บสวยเลยใจเย็นๆมันจะมีช่วง downtime นิดหน่อยหลังจากนั้นพอผ่านช่วง downtime ไปแล้วทุกอย่าง settle แล้วเป๊ะ
ครับ
อืม
happy ครับผม
ครับ